สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บฝรั่งอีกแล้วนะคะ เก็บได้เก็บดี ฝรั่งที่นี่นะคะ เป็นฝรั่งสวนของพี่ชายดาวเอง บ้านติดกัน บ้านดาวปลูกสี่ต้น เราเก็บได้ทุกวัน แต่วันนี้สวนบุกมาสวนพี่ชายค่ะ สวนของพี่ชายข้างๆบ้านก็ปลูกหลายต้นมากกว่าดาวค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ ปลูกเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อยากจะปลูกขายเหมือนกันนะ แต่ว่าฝีมือยังไม่ถึงค่ะ ตอนนี้ก็ อยากจะมาลองชิมสวนนี้บ้างว่าจะอร่อยไหม ฝรั่งของพี่ชายนี้เพิ่งลงไป แค่ปีเดียวเองนะคะ สังเกตว่าต้นเขายังกิ่งก้านไม่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ กิ่งก้านยังเป็นเด็กๆวัยรุ่นอยู่ แต่ว่าผลที่ออกมานี่ดกเหมือนกันค่ะ ก็จะมีผลที่ห่อบ้างไม่ห่อบ้างเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ก็คือเราทำเกษตรกันแบบบ้านๆทำกินทำทานกันเอง ดังนั้นก็ปลอดภัยจากสารเคมี ปุ๋ยก็เอาขี้วัวอย่างเดียว ขี้ไก่ขี้วัวแถวบ้าน เพราะว่าเราเลี้ยงไก่เนาะ ขี้วัวเราก็ซื้อมาผสมกันบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ปลูกกันง่าย ๆ มา วันนี้เราก็เริ่มเก็บกันเลย นี่เห็นไหมอันไหนที่ไม่ห่อมันก็จะหน้าตาแบบนี้แหละ อ่า ก็ไม่เอาเนาะ นี่ อย่างนี้ก็ผิวสะผิวขาวๆสวยๆเนี้ยอวบๆ ตัดไปเลยเพื่อนๆ วันนี้ก็จะ ก็น่าจะได้หลายตะกร้าอยู่นะ มาค่ะตามมาตามมาเพื่อนๆ อันนี้ก็เพิ่งลงนะ สังเกตต้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากดูสิเท่ากับแค่นี้ของดาวเอง แต่ลูกค่ะเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูค่ะ ผิวขาวนวลมากเลย อันนี้ก็เป็นกิมจูนะคะ เพื่อนๆ ลักษณะกิมจู เพื่อนดูนี่ห่ออยู่นี่ก็คือใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดาวว่าไอ้ใหญ่ๆอย่างนี้เราเราตัดมันไปด้วยดีกว่า เพราะว่า ต้นมันเล็กแล้วมันเลี้ยงไม่ไหวอ่ะ สงสารต้นมันเนาะ พอมัน มันเยอะจัดมันก็จะ มันก็จะหนักแม่มันไง แม่ก็เลี้ยงลูกเยอะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สวยนะ ถือว่าโอเค เพราะว่าเราห่อกันแบบ ห่อกันแบบบ้านๆไง เราห่อแต่พลาสติก จริง ๆ แล้วต้องห่อกระดาษอีกทีนึงเนาะ มันถึงจะโอเค ผิวก็จะขาวจั๊วกว่านี้ มา นี่นี่นี่อย่างต้นอันนี้เห็นไหมเนี่ย มันเพิ่งปลูกแต่ว่าลูกมันดกเกินไปตัดเถอะ เพราะว่า ไม่งั้นกิ่งหัก แต่พอเราเก็บผลมันเสร็จแล้วเราก็จะต้องตัดกิ่งแต่งกิ่งมันอยู่แล้วนะคะ แต่ให้เพื่อนๆดูว่าฝรั่งเนี่ย ตอนแรกก็ซื้อมาสามสี่ต้นกัน แต่พอปลูกแล้วได้ผล เนี่ย เราก็เลยซื้อกันมาเพิ่มอีก ปลูกเป็นแถวยาวแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ไปตามไปเก็บกันต่อ นี่ต้นเล็กๆเองแต่ลูกดกมากเพื่อนๆ อันไหนที่ยังไม่โตก็ยังไม่เก็บเนาะ นี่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 มาดู อันนี้โอ้โหห่อแบบ สองลูกสามลูกมันดันมันแบบว่า มันแย่งถุงกันไง ถุงมันก็เล็กกระจิตเดียวนะเพื่อนๆ เราก็แกะออกดีกว่า ดู คือจริงๆแบบเสียดายไง ถ้าเขาปลูกปลูกขายเนาะ ถ้ามันอยู่งี้เขาก็จะไม่เอาไว้หรอก เขาก็จะเอาออก <laughs> มีลูกเล็กๆติด มันต้นสงสารต้นแกะออกดีกว่านะคะ แกะออกกัน นี่ เห็นไหมต้นนิดเดียวแต่ว่ามันจะโอ้โหน้ำต้องเอาออก เลย บางทีเราก็มาแกะดูกันก่อนนะ ว่าหน้าตาอันไหนมันเลิศเราก็จัดการเลย แกะๆบางบางลูกก็ไม่ได้ห่อค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้ห่อหน้าตาก็จะเป็นกะแบบนี้ค่ะ เหมือนผู้สาวเป็นกะ เหมือนเรานี่แหละหน้าดำดี เออ นี่พี่น้อง นี่สังเกตกิ่งหักค่ะ เพราะอะไรคะนี่ นี่เพื่อนๆ กิ่งมันหัก เพราะว่าลูกมันหนักขนาดนี้มันจะไม่หักได้ยังไง เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากใหญ่กว่าฝ่ามือดาวอีก อันนี้ ก็ตัดไปเลยค่ะ เพราะว่าแต่งกิ่งให้มันอยู่แล้ว มันมันต้านทานไม่ไหว มันหนักเกินเหตุ มันก็ต้อง ตัดทิ้งเนาะ มา อันนี้เอาไหม นี่ก็ใหญ่แล้วนะนี่ นี่เพื่อนๆ ตัดค่ะ ส่วนของพี่ชายนี่ทำไมฝรั่งเขาหน้าตาดูดีกว่าของดาวอีกนะ ลูกจะใหญ่กว่าสังเกต แล้วก็ดาวเคยชิม เวลาดาวมาเดินมาดูกบหลังบ้าน ดาวก็เด็ดชิมบ้างเพื่อนๆ กรอบอร่อยนะคะ กรอบอร่อยค่ะ แล้วก็ปลอดสารเรากินได้เลย เช็ดเช็ดล้างๆ ก็ กินได้เลยค่ะ ปลอดจากสารพิษ อันนี้ยังไม่ใหญ่ไม่เอา มีลูกเน่าๆนี้ก็ ไม่เอา ตัดทิ้งไป โอ้ยกรรไกรหนีบมือเจ็บเลย กรรไกรหนีบมือเจ็บเลยอะ โอ้โห ผิวขาวจั๊วเลย เหมือนสาวพม่าในตาแขกเลยนะจ๊ะ ดูสิจ๊ะ อุ้ย ไม่เป็นไร ตรงดำๆอย่างนี้เราก็เฉือนทิ้งไปค่ะ แต่ว่าผิวเขาอย่างนี้ก็อร่อยนะ เพราะว่าเขาแบบ สุกละ เขาแบบ เนื้อนุ่มแล้วค่ะ เบิ้งพี่น้อง ดูใต้โคนทุกคน อันนี้คือไม่ได้ห่อเนาะ มันก็จะติดดิน แต่ให้ดูว่ามันอยากเกิดมาก มัน มันลูกใหญ่อะ มันพยายามมากเลยนะนี่ ลูกนี้ ลูกต้นนี้ก็เยอะนะ โอ้โห อันไหนเล็กๆแล้วก็ยังปล่อยทิ้ง ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เนาะ อ่ะ ไป โฮโห นี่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 พี่น้อง นี่เลย นี่ ผิวขาวเนียนนุ่ม โอ้แล้วอันนี้นะ ดูลูกนี้ ลูกนี้มันเน่า อันนี้เอาไปให้ไก่กินค่ะเพื่อนๆ ดาวที่บ้านเลี้ยงไก่ด้วย เอาไปให้ไก่จิก ไก่ชอบค่ะ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนแล้วค่อยมาเก็บให้ไก่คนละตะกร้ากันนะจ๊ะ นี่ เอาต้นนี้ นี่เพื่อนๆ อันนี้มันมีลูกอยู่เนาะ อ่ะ ก็เด็ดแต่ลูกมันแล้วกัน เราก็เสียดายไง จริงๆเราก็ไม่อยากที่จะแบบว่าเอาไว้เยอะหรอก แต่พอจะตัดทิ้งเราก็เสียดาย แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าต้องตัดทิ้งบ้างนะ มันจะได้ตัวโตๆ ลูกโตๆนะคะ แต่กล้องก็ไม่ต้องถ่ายที่หน้าดิฉันก็ได้ เพราะหน้าดิฉันแบบ ดำเมี่ยมๆเลย อุ้ย ทุกคนนี่ ผักกระแยงเด้อนี่เด้อ เฮ้ย หอมมาก เนี่ยผักกระแยง เอาไว้อ่อมกับกบ รสชาติแซ่บ หอม บรรเจิด อื้อหือ โอ้โห อันนี้ดกมาก ดกมาก ดกมาก มีแต่ต้นดกๆ ผิวขาวเนียนอีกแล้ว นี่เลยเพื่อนๆ สวยไหมล่ะ ปลูกยังไงก็ได้กินเนาะ ทำไมปลูกง่ายปลูกได้อย่างนี้ ใครไม่มีอะไรทำก็คิดถึงต้นไม้ด้วยพี่น้องปลูก แล้วไม่น่าเชื่อว่าปลูกแล้วจะได้ทานขนาดนี้ดูทุกคน มันขาวผิวแบบเลิศมาก อืม สวยไม่สวย อันไหนที่มันเน่าๆเราก็ตัดทิ้งเนาะ อันไหนกินไม่ได้เราก็ไปให้ไก่จิกนะทุกคน เพราะว่า เรามีเลี้ยงไก่เลี้ยงกบ เลี้ยงสารพัด แบ่งๆกันไปทั้งคนทั้งสัตว์ นี่ อย่างนี้ ลูกใหญ่อะเปิดถุงดูทีนี้ ดูค่ะ สีนี้คือได้ที่แล้วค่ะทุกคน ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็คือเน่าค่ะ เจอน้ำขังด้วยเนี่ย เพราะว่าฝนที่ผ่านมาเนาะ ฝนเยอะฝนมากฝนแรง ไปเราดูต่อ เดี๋ยวไม่พอเราก็จะ ใส่ในนี้ด้วยนะทุกคน วันนี้ดาวแบบน่าจะ ได้หลายตะกร้าอยู่ นี่ รสชาตินี้ก็จะฟูๆ อันนี้ก็จะกรอบๆ สีของมันน่ะ สีขาวๆหน่อย อันนี้ก็ยังไม่ขาวเท่าตัวนี้ ตัดเลย ตัดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ จะตัดลูกมันก็ได้ เพราะว่ายังไงก็ต้องตัดแก่งแต่งกิ่งมันอยู่แล้ว อันนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละ เพราะว่าตัวนี้มัน มันขาวแล้วค่ะ ดูจาก ดูทะลุถุงขาวแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็น่าจะได้แล้วไหม อ่ะ เอาไว้อีกหน่อยก็ได้ แต่ต้นเนี้ย ลูกนี้น่าจะได้แล้วแหละ นี่ใหญ่เบิ่มเบิ่ม ลูกนี้ด้วย โอ้ ดูเพื่อนๆ ใหญ่นะเนี่ย แล้วก็ผิวแบบอย่างนี้คือมันจะ มันจะเอาเริ่มอวสานแล้วนะเนี่ย นี่ ถุงจนเปื่อยแล้ว ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวตะกร้าเล็กทิ้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวลอง เราไปตะกร้าใหญ่ โอ้โห ลูกนี้ก่อนดีกว่า เพื่อนๆ อ่ะ ฉีกให้เพื่อนๆดู ที่บ้านนี้เราจะกินตอนไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดอะไรเลย ขนาดไม่ฉีดนะเพื่อนๆ มันยังงามขนาดนี้เลย ถ้าเราดูแลแล้วก็ฉีดแบบที่เขาทำกันเนาะ แต่ว่าไม่ฉีดน่ะดีแล้วแหละ คือขนาดเราทำแบบบ้านๆเรายังได้กินสวยงามขนาดนี้ ดูเพื่อนๆ สะอ่อนเจ้าของดีเนาะ สะอ่อนเจ้าของอยู่ดี ได้กินผลไม้ปลอดสารแล้วก็แบบหน้าตาดีขนาดนี้ บางทีน้ำขังก็ออกเนาะ อันนี้ก็ แกะถุงออกไปด้วยเลย ไม่งั้นมันก็จะรกๆอยู่ที่ต้น นี่ค่ะเพื่อนๆ เฮ้ยหน้าตาดี ตามมาตามมา โอ้ย แลดูไปแบบ เนื้อที่ เนื้อที่ก็เกือบไร่นะตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่เกือบงานหนึ่งงาน ปลูกได้หลายต้นนะเพื่อนๆ ระยะห่างประมาณสองเมตรกว่า ปลูกไปปลูกมา ดกซะงั้น อ่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้ก็ตัดตัดฝรั่งโชว์เพื่อนๆ พอสมควรแล้วเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ คิดอะไรไม่ออกมาปลูกต้นไม้กันนะ โดยเฉพาะไม้ผลเนี่ยฝรั่งนี่เป็นอาหารที่แบบว่าทานอร่อยทานได้ทานดีทานแล้วไม่อ้วนด้วยเพื่อนๆ ดาวชอบมากเลย ดาวภูมิใจมากเลยได้ปลูกเนี่ย เริ่มแรกก็ปลูกกันเอง สามสี่ต้น ไปไปมาปลูก เพื่อนค่ะ ดู ปลูกกันเต็มเลยค่ะ พอปลูกขนาดต้นเล็กแค่นี้ไม่ถึงสองปี ปีเดียว ออกออกลูกเต็มเลยเพื่อนๆ นะ ชวนเพื่อนๆมาปลูกกัน ปลูกแล้วได้ทานเนี่ยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆ ไปทานฝรั่งกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ